สวัสดีค่ะ Today I'm gonna eat these, but and this, the pretzel.
โอเค ผมจะมากินอะไร
The pretzel is not spicy,
โอเค
but the purple one is not very spicy.
โอเค What is it? เขาบอกว่าวันนี้ผมจะมา
This is not really spicy.
โอเค กินขนมแครกเกอร์หรือว่า snack chips นะคะ
Mm.
คือที่เผ็ดนะคะ ที่ฝรั่งเขาคิดว่าเผ็ดสำหรับเขานะคะ <laughs> แต่พวกเราไม่เผ็ดนะคะ โอเค What do you want, Elisha? อ๋อ โอเค you can open and try which one.
Mm?
Can you read that for them then?
Hmm. I don't know. Hmm.
อืม
Which one am I gonna choose? This one is my favorite, so this I'm gonna choose this one.
โอเค โอเค เขาบอกว่าอันชิ้นไหนดีเนาะที่เขาจะเปิด นะคะ
This hot Cheeto is more spicier than these hot Cheetos, and this one too.
อ๋อ Say เผ็ด พูดเผ็ดสิลูก
Put pet.
No, you just say เผ็ด
Pet.
อืม
Oh, I forgot. Um, the
เดี๋ยวเขาจะดูว่าอันไหนที่แบบว่าแต่เขาบอกว่าอันนี้นะคะชีโดอันนี้ก็คือที่เขาชอบกินกว่ากว่าพวกเหล่านี้นะคะ
uh.
อะไรลูก
Uh.
ซื้อมาไว้เป็นกล่องนะคะ ซื้อมาไว้ถ่ายเด็กน้อยเขาแบบแพ็คไปโรงเรียนนำประมาณนี้ค่ะ ให้เขาไปกินช่วงเที่ยง
Oh.
หลังอาหาร
Ow.
after lunch นะคะ after lunch time
Ow.
เขาหาสีนี้ไม่มีนะคะ หาสงสัย
I already found it.
อย่าสงสัยพากันกินหมดไปแล้ว
But now it's cooked.
มีแปดรสนะคะ แต่เขาหาไม่เจอรสหนึ่งกัดกินไปแล้วด้วยค่ะชิ้นหนึ่งบัดที่เนี่ยตามน้ำแล้วค่ะบัดที่นี่ <laughs> น้ำเปล่าใส่น้ำแข็งด้วยค่ะ เพราะว่าฝรั่งเขาคิดว่าเผ็ดสำหรับเขานะคะ แต่ว่าบ้านเขาหน่ะบ่เผ็ด อร่อยไหมครับลูก อร่อยไหม อร่อยไหม Yummy แซ่บไหม เผ็ด เผ็ดเราบอกบ่ได้เราเผ็ด รสนี้นะคะ เป็นรสที่เขาชอบ โอเคลูกสงสัยจะกินแต่รสนี้แหละวันนี้ That kind that you like?
Mm-hmm.
Okay, Let me turn it off, turn video off, okay? Or you want to try another piece of the snack? You want to try another one? Another kind?
Ten out of ten.
อ๋อ ten out of ten อันนี้ให้เต็มสิบ เต็มสิบให้สิบนะคะ เนี่ย อันเนี้ย too spicy or okay? คะแนนเต็มสิบให้สิบ <laughs>